ป้าไม่ได้อยากโทรไปถามลูกทุกเรื่องหรอกนะ แต่บางทีป้าก็ไม่รู้จะกดตรงไหนจริง ๆ นี่คือเรื่องของป้าละม่อมอายุ 68 ตอนเช้า ป้าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูข้อความจากโรงพยาบาล แต่ก็กดปิดเพราะไม่รู้จะดูยังไง วันหนึ่ง ระบบนัดหมอถูกเปลี่ยนเป็นออนไลน์ ลูกบอกให้ป้าเข้าแอป ป้าดูมันอยู่เกือบ10รอบ แต่ไม่กล้ากด เพราะกลัวทำผิด ต้องรอให้ลูกกลับมาดูให้ สุดท้าย ป้าต้องนั่งรถออกไปถามที่โรงพยาบาลเอง ป้าบอกว่า โลกมันเปลี่ยนไปเร็ว และป้าก็ตามไม่ทัน เหมือนเดินอยู่ในห้องมืดๆที่ไม่รู้จะไปทางไหน แต่วันที่ป้าได้เข้าหลักสูตรอบรมทักษะดิจิทัลในชีวิตประจำวัน ป้าบอกว่าเหมือนมีคนเปิดไฟในห้องนั้นขึ้นมา ทีละดวง ทีละดวง วันนี้ป้าละม่อมดูคิวหมอเองเป็น ส่งรูปให้ลูกได้ วิดีโอคอลหาหลานได้แบบไม่ต้องรอลูกกดให้ ไม่ใช่เพราะป้าเก่งขึ้นทันที แต่เพราะมีใครสักคนยอมใช้เวลา นั่งข้างป้า ให้ป้าลองผิดลองถูก โดยไม่หงุดหงิดใส่ อบรมทักษะดิจิทัลเบื้องต้นให้ผู้สูงวัย ไม่ใช่แค่สอนให้ใช้แอป เรากำลังคืนความมั่นใจ ให้เขาใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเองอีกครั้ง